อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี FC ท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเชียร์เบียร์ ดั้มซิ่งครับเนี่ย อยู่กับเจโบครับ วันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนส่วนมาก
มาดูช่างนกเริ่มแก้งานให้แล้วครับ คลิปนี้
คนมันสิเป็นจำๆพ่อพี่น้องลูกคน
ฮะ
มองว่ามันเป็นโรคมันเป็นตุ่มๆกล้วยกับเป็นคนกับเป็นคือกันตัว
โควิดบ่
มันมาเป็นจำๆอยู่แถวนี้ตัว
นะ
เออ
เจ้าก็บอกไปทั่วเนาะ
คอยมาเตือนจะไปเบิ่งได้ของจำสีแดงๆเนาะแถวนี้น่ะ
โอ้ ข่อยบ่มีดอกข่อยบ่เคย ข่อยซิ่งคือหยังนี่
คุณน่ะ สิ่งค่ะ
อ่ะ
ใช่บ่อยเต้นเนาะเป็น
ช่าง ฮะ
ผู้หญิง
นะ อ๋อส่วนมากตัวผู้ไม่ค่อยเป็นใช่ไหมพี่
ไม่เป็นเป็นตัวเมีย
เป็นอ๋อเป็นตัวเมีย
อืม
อ๋อ <laughs> โอ้นี่ครับ ขัดขัดถูถูครับ ก็เลขออกพอดีเลยครับ
ยังเนาะ มาแล้วดอกการเนี่ย
ต่อไปคนเป็นละพี่น้องมันเลยเป็นที่แดงๆน้ำก้อนใช่ไหมมันจะตุ่ม เดี๋ยวหน่อย
โอ้เจ้า18บวกเลยนี่ โอ้
ของมาของมา
อ่ะ นี่
เป็นห้อยจำ
ให้ดูอีกรอบครับคลิปนี้นี่ พวกนี้ก็อย่างที่บอกไปครับช่างเขาแก้งานให้ครับ ช่างนกบอกว่าไม่ซีเรียสครับ สบายสบายใช่ไหมช่าง ดูท่ากัดสีก็พอครับชิวๆครับนี่
เช้าเช้า
ยังก่อน ยังก่อน
เดินก็เช้าเหมือนเดิม
ขาวเก่า
กระดาษทรายเราใช้เบอร์อะไรช่าง
600
เวียนก่อน
800ใช่ไหม
600
600นี่ครับก็พวกริมประตูอะไรพวกนี้ครับช่างเขาก็จะขัดให้ครับ นี่พวกนี้ ก็ปัดให้ครับ
ตอนนึงมันขี่รถมอเตอร์ไซค์
อ่ะ นี่ จะพามาดูฝั่งนี้หน่อย ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่ยังไม่ได้ขัดนะครับนี่ฝั่งที่ยังไม่ได้ขัดก็จะประมาณนี้ครับ นี่แหละเหตุผลที่ ผมให้ช่างเขาแก้งานให้ครับ ก็ ประมาณนี้ครับแต่ว่า อย่างที่บอกไปครับที่บอกช่างแก้งานให้ผมไม่ได้ถ่ายคลิปครับ แล้วก็บางคนก็ว่าผมทำไมไม่พูดต่อหน้าช่างครับนี่ครับ ก็คุยกันแล้วครับแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับวันนั้นรีบครับเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูครับนะส่วนฝาท้ายก็ไม่เป็นไรครับ มี นิดหน่อย มีสเก็ตนิดหน่อยก็พวกนี้มันโดนดินอยู่แล้ว แต่ว่าฝาข้าง เราก็จะเน้นๆหน่อยนะเพราะว่าทั้งคันมันมีที่โชว์แค่แผงข้างเองครับมันไม่มีที่โชว์เลย มีอยู่จุดเดียวครับก็เลย อยากให้เนียนๆหน่อยนะครับเนาะ สวยครับ นี่ก็วันนี้พาพลขับมาด้วยแม่ครับตัวแก่ถูกใจไหม เดี๋ยว สีสวยเนาะ สวยก็สวยครับ ส่วนฝั่งนี้ช่างก็เริ่มขัดให้ครับที่จริงเราต้องขัดตั้งแต่เรายังไม่ทำนะครับแต่ว่านี่มัน เราต้องไปแก้งานครับเพราะว่ามันเราไม่ได้ขัดไปแรกครับ มันจะไม่เนียนครับ มันจะมีขี้สะเก็ด ถ้าขัดออกแบบนี้แล้วสวยเลยครับ สวยบอกเลยครับแจ่มนะครับนะ ใช้ได้ครับ
เพื่อนน่ะโทรมา
เจโบก็นั่งบนอยู่คนเดียวครับเมื่อวาน
จมขอจมไหมเจ้า นิสัยบ่ดี
<laughs> เดี๋ยววายบ่บาปไปได้
นิสัยบ่ดีเจ้าน่ะ
ข่อยบ่แม่นนกสองหัวเลย
นี่อย่างนี้สองแสนหรอ
แปดหัว เอา นี่ครับก็
เราเขาเลี้ยวแล้ว
เขาบอกว่าผมไม่พูดต่อหน้าช่างครับ ก็ที่บอกไปครับผมคุยกันแล้วครับแค่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู ก็เลย
เดี๋ยวน้องสาวจะไปใส่
นอนรับ
นอนหลับนะคะแล้วสตาร์ทรถไปนอน แม่นบ่ยังแม่นน้องสาวแม่นยัง
แมน อุปกรณ์ช่างก็มีพร้อมนะครับมีครบครับนี่ใช้เครื่อง อะไรขัด เครื่องอะไรขัดผมไม่รู้นะครับนี่ นี่ครับใช้เครื่องนี้ขัดครับ อ๋อ ดีเลยเนาะ
ไม่ใช่ด่ะ
เอ้ยแม่เจ้าใส่ตัวนี้มายังขึ้น
คุณแห้งเนาะ
<laughs> เออมาจากรุ่นแรกเนาะ
แม่น
<laughs> เออ ช่างก็
มันปรับของ
ทำไปเรื่อยๆครับสีเบอร์เดิมไหมช่าง เบอร์นี้ใช่ไหมเบอร์นี้ใช่ไหมแล้วเราพ่นตรงไหนพ่นเฉพาะตรงนี้ลงมาป่ะ ใช่ไหม พอดีเลยมันก็จะเหลือแค่แถบนี้ใช่ไหมกับแถบนี้เนาะ
ต้องดูก่อนนะต้องดูอาการก่อน
นี่
ถ้าพ่นมาปุ๊บมันเกิดอาการสีย่นมันก็ต้องพ่นถึงนี่
อ๋อ
เพราะว่ามันพ่นแลกเกอร์ไปแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราพ่น
ครับ ได้
ทินเนอร์มันโดนแลกเกอร์ปุ๊บ
ครับ
มันจะย่น
อ๋อเป็นไงอีก
มันก็แล้วแต่สีมันต้อง
เอาไงก็ได้ครับให้แต่มันเป็นสีเบอร์เดิมมันแหละครับ
ไปนะ
ดูสถานการณ์ด้วยครับ
ครับ ดู ทรัพยากรทางอากาศด้วยใช่ไหม
โอ้ยแม่
แล้วพวกอย่างนี้นี่เราต้องปั่นเอาบ่หรือเราล้างเอาพวกขอบประตูอะไรอย่างนี้นี่
ดู
อืม
ไอ้ที่คราบเนี่ยนะ
อืม
ก็ล้าง
ล้างอ๋อ
เอาน้ำมาก็ เอาฟองน้ำมาถูๆโผล่แล้วคนนี้
แล้วเราต้องขัดต้องอะไรไหมไม่ต้องใช่ไหม
ส่วนมากเขาไม่ได้ขัดรถผมไม่ได้ขัด
นี่
แต่นี่ถ้าเดี๋ยวพ่นให้ไหม
ฝั่งนี้แหละมันเหมือนมันบางหน่อยแต่ฝั่งนู้นหนาอยู่นะฝั่งนู้นเงาดี นี่ถ้ามันได้ประมาณนี้พอดีเลย แต่นี่มันยังหยาบอยู่ ก็มันยังไม่ทั่วนะครับนี่เห็นไหมฝั่งอย่างนี้มันจะเงาครับแต่ว่าถ้าอย่างนี้ไปมันจะด้านครับเพราะว่าแลกเกอร์มันยังไม่ทั่วครับเห็นไหม เดี๋ยวผมเช็ดให้ดูเลยครับ ผมจะเช็ดให้ดูเลย นี่ครับเห็นไหม มันก็สะอาดครับแต่ว่ามันยังด้านอยู่ อ่ะ นี่เห็นไหมก็เหมือนมันบางครับเห็นไหม ประมาณนี้ครับให้ดูกันชัดๆเดี๋ยวหาว่าผมขี้โม้อีก อ่ะ ไปเป็นแผลๆครับเพราะว่า คนทำก็อยากได้ดีครับ คนจ้างอยากได้ดีคนทำก็ทำดีที่สุดแล้วอ่ะก็ว่ากันไปนี่แต่ถ้าฝั่งนี้มันจะเงานะ FC เห็นไหม ฝั่งนี้นี่เงาเลยครับสวยเลยครับใช้ได้ เนี่ยใช้ได้ครับแต่ว่าฝั่งนั้นก็ มันยังไม่ทั่วครับฝั่งนั้น เกือบใหม่ครับ ก็เหลือเก็บงานบ้างครับ โอเคเนาะ FC เนาะคลิปนี้ก็ เดี๋ยว รอติดตามกันต่อไปครับสำหรับใครที่จะเลิกติดตามผมเพราะว่าเรื่องสีรถก็ไม่เป็นไรครับผมยินดีครับเลิกติดตามไปเลย แต่สำหรับใครที่อยู่ก็ขอบคุณครับใครจะไปก็ขอบใจนะครับผม ที่อยู่กับผมมาครับผมไม่ซีเรียสครับ งานนี้เอาไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รอติดตามกันต่อไปครับผมสวัสดีครับ